วันนี้วัน อังคารที่ เท่าไหร่วะ สิบหก มีนาครับ สิบหก มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ วันนี้ก็ เลิกงานดึกแล้วแหละ วันนี้ตอนนี้มันทุ่มหนึ่งแล้ว คงวันนี้คงไม่ได้ ยี่สิบ โลแน่ๆแหละนะครับ แต่ดูว่า จะเท่าไหร่ค่อยว่ากันละกัน ตอนนี้ผมกำลังอยู่ในระยะการสะสมระยะทางวิ่ง ให้ อึดๆ ให้ร่างกาย ทนทานกับ กับความทรหดนะครับ ความเหนื่อย ก็ลองดูแล้วกันว่า จะไหวขนาดไหนนะครับ โอเค ส่วนวันนี้ผมเลือกสนามวิ่งที่มสวครับ เพราะว่าใกล้ที่ทำงานนะ พอใกล้ใกล้ที่ใกล้ที่ทำงานแล้วก็ ก็จะได้จบจบไวไวๆเนาะ โอเค ไป ไหนๆก็ไหนๆแล้วเนาะ ทักทายแฟนคลับดีกว่านะ เอ่อ วันนี้ครับ ตอนนี้น่าจะวิ่งไปได้ประมาณ เก้าจุดห้า โลครับ ก็กะว่า จะน่าจะวิ่ง สิบ โลนะครับ สิบ โล สวยไหม โคตรสวยเลยไหม คือ ต้องบอกว่า วันนี้ ออกจากที่ทำงานก็ ทุ่มหนึ่งแล้วนะ ที่ทำงานทุ่มหนึ่งแล้ว ก็ มีเวลาวิ่ง ไม่เยอะมากนะครับ ตามสไตล์เต่าของเรา วันนี้จะบอกว่า วิ่งกินน้ำทุกๆกิโลนะครับ ผมวิ่งเรื่อยๆ ช่วงที่กิโลที่หนึ่งถึงสิบเนี่ย ไม่ได้สาระอะไรมากมาย เพราะว่า เวลาเราเหนื่อยนะ เราจะ มั่วไม่ค่อยมีสมาธิ แต่อย่างหนึ่งที่ ที่เรารู้ก็คือว่า เฮ้ย เราเจอเพื่อนเรา เราก็วิ่งตามเพื่อนเรา ตามเพจของเพื่อนเราไป วันนี้เจอ น้องๆที่ทำงานมาวิ่งด้วย สองสามคนครับ ก็วิ่งตามเพจมัน อืม มันวิ่งช้าเราก็วิ่งช้า มันวิ่งเร็วเราก็วิ่งเร็ว เออ ซึ่งแต่ละคนแต่ละคนก็มีวิ่งช้าวิ่งเร็วใช่ไหม เราก็เลือกเลือกตามเป็นรอบๆไปนะ ก็สนุกดีนะครับ ไม่ค่อยได้ เขาเรียกอะไรอ่ะ ไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่ แต่พอ น้องๆหายหมดเนี่ย ไอเชี่ยเหนื่อยละ ชิบหาย ตอนนี้มัน จะสิบโล เดี๋ยวสิบโลก็คงจะ city run กลับบ้านเป็น อีกหกโลนะครับนะ เหนื่อย ตอนนี้ผมอยู่ในโลที่ สิบแปด ต้นๆนะครับ สิ่งหนึ่งที่ อยากจะบอกทุกคนว่าวันนี้ได้ไอได้ไอเดียอะไรบ้าง วันนี้ สิ่งที่รู้คืออย่างหนึ่งคือว่า วิ่งคนเดียวแม่งไม่ค่อยหนุก วิ่งคนเดียวเราต้องแบบอาศัยเทคนิคโหเพียบเลยสมาธิแม่งต้อง ต้องแบบต้องจดจ่ออะแต่ว่า ถ้าเราวิ่งหลายๆคนหรือว่ามีเพื่อนวิ่ง ไม่ว่าจะวิ่งลากเพื่อนหรือวิ่งหรือให้เพื่อนลาก มันรู้สึกว่ามันเพลินกว่าเว้ย แล้วมันจะไม่ค่อยเหนื่อย ถ้าเรา ถ้าเราวิ่ง วิ่งลากเพื่อน เราก็จะเราเราก็จะได้ใช้ความเร็วแล้วเราก็จะกระตุ้นให้เพื่อน วิ่งฮึดมีแรงฮึดอะไรอย่างเงี้ย มันก็โอเคใช่ไหม ถ้าเรา ให้เพื่อนลาก เพื่อนมันมันวิ่งแบบไม่เร็วมากเว้ย พอวิ่งแบบไม่เร็วมากก็เราก็ได้พักเว้ยเพราะเพราะฉะนั้น ผมว่า ทั้งวิ่งลากเพื่อนหรือให้เพื่อนลากเนี่ยเฮ้ยแม่งโอนะเว้ยมันเป็นอะไรที่โอมากนะครับผมก็ถ้าว่างๆก็ชวนเพื่อนมาวิ่งกัน บ้างก็ดีนะจ๊ะ น่าจะหมดแล้วครับ สิบเก้ากิโลพอแล้วกันไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวจริงๆแล้ว สิบเก้ากิโลสองชั่วโมงสี่สิบ พอแล้ว โอเค ก็ จบกันไปครับวันนี้ โคตรร้อนเลยวันนี้ เดือดมากเดือดมากวันนี้ มันหมดพลังเพราะว่ามัน เราออกช้าด้วยนะครับ วอร์มก่อนนะเอ้ย cool down cool down เราออกช้าด้วยครับเพราะว่าแม่ง แม่งติดงานนะ แต่ก็อยากได้ ระยะที่แบบโอเคโอเค สร้างความทรหดของร่างกายครับ ไปดีกว่าจ้ะ